วิธีสร้างกิจวัตรประจำวันที่จะเปลี่ยนชีวิตและคงความสม่ำเสมอ มีหลักการสำคัญดังนี้ เริ่มด้วยนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่น การออกกำลังกาย ห้า นาทีหลังแปรงฟัน หรือจดบันทึกหลังตื่นนอน ใช้เทคนิคเพิ่มนิสัยเล็กๆ หรือ habit stacking โดยเชื่อมโยงนิสัยใหม่นั้นกับสิ่งที่ทำเป็นประจำแล้ว เช่น หลังแปรงฟัน ฉันจะทำสมาธิ ห้า นาที กำหนดจุดเริ่มต้นที่ชัดเจน เช่น เวลา สถานที่ หรือตัวกระตุ้นที่ทำให้นึกถึงนิสัยใหม่ได้ง่าย ติดตามและบันทึกความก้าวหน้าเพื่อสร้างแรงจูงใจ และให้เห็นพัฒนาการ เช่น ใช้สมุดบันทึกหรือแอปพลิเคชันช่วยติดตาม เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง และไม่กดดันตัวเอง เพื่อรักษาความต่อเนื่องและไม่ล้มเลิก วางแผนกิจวัตรประจำวันให้มีความสมดุล รวมการนอนหลับ ออกกำลังกาย งาน และพักผ่อน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำครบตามเป้าหมาย เพื่อสร้างความรู้สึกดี และส่งเสริมพฤติกรรมที่ต้องการทำซ้ำ การสร้างกิจวัตรในลักษณะนี้ จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างยั่งยืน และส่งผลดีต่อชีวิตในระยะยาว โดยไม่รู้สึกลำบากหรือเครียดเกินไป